ขั้นตอนที่ 1
กินกับแกนั่นแหละเดี๋ยวผมกินกับแก
ถ้าปั๊มหยุดทำงาน เลื่อนไปที่แมนนวลกดปุ่มสตาร์ท ขั้นต่อมาเราไปที่ แวคกัม เปิดฝาแวคกัม ที่อยู่ข้างฝาครับ อันนี้คือข้อที่2ครับพอข้อที่3เราก็เดินไปที่ห้องเครื่อง
มีข้าวนะซื้อข้าวมาให้
ปั๊ม เราเดินไปที่ห้องเครื่องนะครับอันนี้ปั๊มก็กำลังทำงานอยู่ แล้วก็เปิดตัว วาล์วดูดตะกอนครับ วาล์วดูดตะกอนก็คือตัวแวคกัม ตัวนี้นะครับ ปกติก็คือจะปิดไว้ เราก็เปิดนะครับวิธีการเปิดก็หมุนให้